จงบันดาลสู่แดนดินแต่ตัวเธอผู้ช้ำตรงในดวงใจ ให้หายความเจ็บ
ต่อจากนี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ เธอเปี่ยมล้นด้วยพลังที่เธอสร้างขึ้นมา ด้วยใจ
และเธอจงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอ้พรอันใดศักดิ์สิทธิ์ใดคงบันดาลสู่แดนดินแต่ตัวเธอผู้ช้ำในดวงใจ ให้หายความจากมัน
ต่อจากนี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ เธอเปี่ยมล้นด้วยพลังที่เธอสร้างขึ้นมา ด้วยใจ
และเธอจงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ
อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ
มอบเพลงนี้เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ถือเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะฮะ
ขอบคุณ ใช่ครับ เพลงต่อไปเป็นเพลงของ Y to Rock นะครับ เป็นซิงเกิลแรกที่เราออกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนลองฟังดูครับ
เพลงนี้มีชื่อว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ ว่า เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
เอาว่า ดวงดาวที่บอกว่าสวยต้องก็เป็นเธอคนนี้ ดวงเธอคือเธอหนึ่งเดียวอยู่บนฟ้า แต่เธอมีใครรู้มีเธอที่น่าค้นหา อีกด้านไม่มีให้ชาฉันน่ากลัว โลกยังมองเธอสวยเลิศเลอแต่ฉันต้องเจอความโหดร้ายใจเธอมันทำด้วยอะไร จะไปจะตายยังไงก็ไม่สนเธอยังมียังเหลือความเป็นคนเธอยังมีอยู่ไหม ทำไมเราต้องต้องลวงหลอก เลือกแค่นั้นมันจะโหดร้ายมันคือเกมใช่ไหมถึงฆ่ากันยังไม่มีอย่างใย ใจเธอมันทำด้วยอะไร วิญญาณที่ไม่มีเสียงเป็นเพียงเพียงเธอเท่านั้นความจริงคงไม่มีวันเปิดออกมา ไม่เคยเลยจะจะคิดดวงจันทร์ที่อยู่บนฟ้า ดูดีต่อตาหลอก
ลวงได้ทุกคน โลกยังมองจะสวยเลิศเลอแต่ฉันต้องเจอความโหดร้าย ใจเธอมันทำด้วยอะไร จะเป็นจะได้ยังไงก็ไม่สนเธอยังมียังเหลือความเป็นคนเธอยังมีอยู่ไหม ทำไมเธอต้องลวงหลอกเลือดจริงแล้วมันจะโหดร้ายมันคือเกมใช่ไหมที่ฆ่ากันยังไม่มีอะไร ใจเธอมันทำด้วยอะไร ต้องเจอ ใครคุณและช่วยกันได้ฮะ เอาว่า เอาว่า ใจเธอมาทำด้วยอะไร จะเป็นจะตายยังไงก็ไม่สนถ้ายังมียังเหลือความเป็นคนเธอยังมีอยู่ไหม ไม่จำเป็นต้องลวงหลอก เลือดจริงมันจะโหดร้ายมันคือเกมใช่ไหมที่ฆ่ากันยังไม่มีอะไร ใจเธอมันทำด้วยอะไร ใจเธอมันทำด้วยอะไร อะไร
เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับผมจิตใจเธอทำด้วยอะไรนะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะไปตามเพลงนี้กันได้นะครับใน YouTube นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
วันนี้จริงๆเอ่อวงเราเป็นวงหน้าใหม่นะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมพี่เอก
ใหม่มากครับ
<laughs> ต้องแนะนำตัวนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้จักว่ามีใครบ้างนะครับ
เป็น ครับผม
อ่ะเริ่มจากอ่ะ
ผมก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะผมคิงพิเชษนะครับสวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็ น้องคนนี้นะครับน้องเอก Sleeping Sheep ครับ
เอกฝากเนื้อฝากตัวครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเอกนะครับพี่ใหญ่ของเราอันนี้พี่ใหญ่มีใหญ่กว่านี้อีกนะฮะอันนี้พี่เอก Blackhead ครับผม มีพี่เอก Blackhead ก็ต้องมีพี่ยุ่น Blackhead ครับ
มือกลองของเรานะครับ
และข้างหลังผมนั้นพี่ใหญ่สุดนะพี่บอยไมโคร
ใหญ่สุดก็ต้องมีเล็กสุดนะครับ
ครับ
เล็กป่ะเนี่ยไม่เล็กนะ อ่ะมาพูดนี้เขาอยากฟังเสียงชื่ออะไร
ผมชื่อเบิร์ดฟิฟตี้แลบครับผมสวัสดีครับ
<laughs> น้องเล็กนะ
อันนี้คุณน้องคนเล็กนะฮะ
ครับผมอ่ะอีกอีกท่านหนึ่งนะครับผมพี่เต็นนะคร
สวัสดีครับ
ับพี่เต็นสมายบัฟฟาโลนะครับ โอ้
วันนี้ดีใจนะครับเพราะว่าพวกเราก็เป็นคนที่เอาจริงมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ค่อนข้างจะหลงรักนะครับ
ครับ เป็นทาส
จนบางครั้งลูกก็ถามป๊าป๊ารักแมวมากกว่าหนูเหรอ แต่จริงรักเท่ากันนะครับรักเท่ากัน
นะฮะ
อ่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเพลงนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่ตอนนี้เรากำลังทำอ่าเป็นช่องอ่า Y to Rock นะครับจะเป็นอีกรายการหนึ่งชื่อว่า Y to Rock Y to Play
Why to play ครับ
ก็คือทำไมถึงเอาเพลงนี้มาเล่นนะครับทำไมถึงเอาเพลงนี้มา
ครับ อ่าฮะ
cover
ครับ
เพลงนี้เนี่ยจริงๆเราต้องออกวันพุธหน้าแต่วันนี้เรามาเล่นก่อนเลย
ใช่ครับครับ ครับ
อ่าชื่อเพลง
ก็จะเป็นบทเพลงในยุค เก้าสิบ นะ
ไม่ถึงพี่ตุ้ยธีรพัฒน์
ไม่ถึงใช่ไหม
ประมาณ สองพัน นะ
อ๋อปี สองพันปี
อ่าโอเค
สองพัน
เอางี้ใครใครเป็นแฟนคลับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์บ้างครับ
อ่ะเรามาฟังเพลงนี้กัน มีไหมครับแฟนคลับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์
ผมละหนึ่ง
ครับผมอ่ะเพลงนี้นะครับที่ว่าทุกคนรู้จักแต่ว่าเวอร์ชั่นแบบร็อกๆอย่างเงี้ยทุกคนยังไม่เคยฟังแน่ๆนะครับชื่อว่าเพลงสองใจครับ
ครับผม
ครับผม
สองใจนะครับ
เชิญรับฟัง
เธอรักเขาหรือเธอสงสารเธอรักฉันไม่ยื้อกันไป เธอทิ้งเขาไม่ลงใช่ไหมหรือต้องใช้เวลา เธอรักเขาหรือเธอรักฉัน ปล่อยให้มันยังค้างยังคานานแค่ไหนที่ต้องทนกันมาและต้องทนกันไป ถ้าเธอจะมีสองใจให้ใคร เท่าเท่ากันแต่มันคงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร หากเธอจะมีหัวใจให้ใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม เมื่อมีแค่หนึ่งใจก็รักใครไปสักคน ร้องได้ขอบคุณฮะ คำซึ้งๆที่เธอให้ฉัน คำหวานหวานที่เขาเคยฟัง คำว่ารักที่ดูจริงจังเหมือนว่าเธอจริงใจ ใจของเขาก็คงเหมือนฉัน ไม่ต้องการจะเสียเธอไป ใครคนหนึ่งจะทนได้ไหมเธอต้องไม่มีเธอ หากใจเธอมีสองใจก็คงแบ่งไป เท่าเท่ากันแต่มันคงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร หากเธอจะมีหัวใจให้ใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไป สักคน ช่วยกันนะ หากใจเธอมีสองใจก็คงแบ่งไป เท่าเท่ากันแต่มันคงมีสักวันที่เธอต้องเลือกใคร หากเธอจะมีหัวใจให้ใครสักคน แค่เพียงคนเดียวได้ไหม เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไปสักคน เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไปสักคน ขอบคุณครับ